ท่านผู้ชมรู้จัก kidzania ไหมครับ ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนของคุยกับบัญชาตอนนี้รู้จักไหมฮะ kidzania เคยไปไหมฮะถ้ารู้จักแล้วเคยไปหรือเปล่า kidzania ในเมืองไทยเนี่ยก็มีนะครับแล้วก็เป็นที่เดียวด้วยในประเทศไทยอยู่ที่ชั้นห้าสยามพารากอนนะครับตรงข้างติดกับรอยัลพารากอนฮอลล์อะไรตรงนั้นเนี่ยนะฮะพอขึ้นมาปั๊บผมจะมีเครื่องบินเบ้อเร่อเลยจ่ออยู่ข้างบนนะแล้วก็เดินเข้าไปเล่นข้างในเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งที่มีการขยายตัวเติบโตเร็วอย่างมากๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากต้องการสร้างความแตกต่างในการสร้างสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและเป็นแหล่งเติมความรู้ให้กับบรรดาเด็กๆเยาวชน นะคอนเซปต์ของ kidzania ก็เลยเกิดขึ้นมานะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเล่าในวันนี้ก็เพราะว่า kidzania ที่ประเทศสิงคโปร์ใครเคยไปบ้างครับ kidzania ที่สิงคโปร์เนี่ยจะอยู่ที่เกาะเซนโทซาซึ่งเป็นเกาะที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ Universal Studio ก็อยู่ที่นั่นนะครับเรื่องของคาสิโนคาสิโนก็อยู่ที่นั่นนะครับรวมไปถึงสวนน้ำขนาดใหญ่ก็อยู่ที่นั่นด้วยนะฮะและแม้แต่ kidzania ก็อยู่ที่นั่นด้วยนะครับอ๋อมีหลายคนบอกเคยไปครับสวัสดีครับนะ kidzania ที่สิงคโปร์ประกาศผ่าน Facebook ของ kidzania สิงคโปร์ว่า ขอปิดกิจการอย่างถาวรและจะไม่กลับมาเปิดอีกเลยแม้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะดีขึ้นและมีการผ่อนคลายมาตรการก็ตามนะครับข่าวนี้ออกมาเมื่อวานนี้ก็ทำให้บรรดาชาวสิงคโปร์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่มีครอบครัวและมีลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยนะครับก็อาจจะรู้สึกโอ้เศร้าหงอยไปเลยนะครับแล้วก็รู้สึกเสียดายด้วยนะฮะว่าทำไมจะต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ kidzania นอกจากจะประกาศปิดตัวอย่างถาวรซึ่งเป็นสาขาเดียวในประเทศสิงคโปร์ที่เกาะเซนโตซาแล้วยังประกาศปลดพนักงานของ kidzania ที่สิงคโปร์หนึ่งร้อยสามคนด้วยนะครับการปลดพนักงานหนึ่งร้อยสามคนด้วยเนี่ยนะครับก็เพราะว่า ต้นทุนเขาสูง และรายได้เขาหาย เท่าที่ดูไปแล้วก็จะพบว่า kidzania ที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในยี่สิบเก้าแห่ง ทั่วโลกนะครับหรือว่าประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า แห่งทั่วโลกเนี่ยนะฮะต้องปิดตัวลงตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน การปิดตัวลงตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาก็เพราะว่าเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนรัฐบาลสิงคโปร์นั้นประกาศมาตรการปิดล็อกประเทศที่เรียกกันว่า Circuit Breaker คือถ้าเป็นต่างประเทศที่อื่นเขาก็เรียกว่าล็อกดาวน์ถูกไหมฮะแต่ว่าของสิงคโปร์ใช้คำว่า Circuit Breaker เจ็ดเมษายนรัฐบาลสิงคโปร์ประกาศ Circuit Breaker เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเกาะสิงคโปร์นั้น ถูกปิดตาย กิจกรรมร้านค้าปิดตัวลงอยู่แต่ในบ้านรักษาระยะห่าง เครื่องบินจากต่างประเทศไม่มีนะฮะและปิดตั้งแต่เจ็ดเมษายนมาเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดการระบาดของโควิดซึ่งพยายามคุมตัวเลขให้ได้และนั่นก็ทำให้ kidzania ต้องปิดตั้งแต่เจ็ดเมษายนเป็นต้นมาหนึ่งในเหตุผลที่ผู้บริหารของ kidzania ที่สิงคโปร์บอกว่านับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไม่มีรายได้เข้าเลยรายได้เป็นศูนย์ ในขณะเดียวกันเนี่ยปรากฏว่าต้นทุนกลับยังคงมีอยู่ซึ่งก็คือต้นทุนในการเช่าพื้นที่ในเซนโทซานั่นเองครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นจากเรื่องของการจ้างคนก็ดีนะครับแม้ว่าจะไม่มีกิจกรรมก็เหอะถูกปิดตัวลงแล้วก็ให้พนักงานพักงานซึ่งเชื่อได้ว่าการพักงานตรงนี้ก็ยังคงมีการจ่ายรายได้ให้อยู่หรือมีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นที่ดูแลพนักงานที่เข้าโครงการพักงานของ kidzania ขณะเดียวกันต้นทุนการเช่าสถานที่เพื่อทำ kidzania ในห้างนั้นก็ยังคงมีอยู่แม้ว่าอาจจะมีการเจรจาต่อรองเรื่องของการลดราคาก็แล้วแต่แต่ต้นทุนก็ยังเดินต่อไป นอกจากนี้สิ่งที่มองต่อไปก็คือว่าโรงเรียนก็ปิดสถาบันการศึกษาก็ปิด นึกออกไหมครับสิ่งที่ผมพูดถึงตรงนี้ก็เพราะว่า kidzania เนี่ยเป็นโมเดลที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ และก็เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจสำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กเด็กแดงพาไป เวลาเข้าไปใน kidzania แล้วก็จะเจอฐานที่เรียกว่าเป็น base ของแต่ละอาชีพซึ่งเขาออกแบบเป็นอย่างดีมากเลยนะฮะแล้วให้เด็กเหล่านั้นได้มีโอกาสไปหาประสบการณ์โดยตรงในการที่จะเรียนรู้อาชีพนั้นอาชีพนี้นะครับมี coacher coaching มี mentor อยู่ในนั้นทั้งหมดส่วนพ่อแม่เองนะครับก็พักผ่อนหย่อนใจอยู่ตรงนั้นรอลูกเล่นจบครบรอบออกมาแล้วก็กลับบ้านกัน ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจบันเทิงเชิงความรู้ที่ดีมากๆแล้วก็เกิดมาในช่วงกว่าทศวรรษที่ผ่านมา kidzania ที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับก่อตั้งมาเนี่ยครับตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนเมื่อ สี่ ปีที่แล้วก็คือปี สองพันสิบหกจนกระทั่งเปิดบริการมาเรื่อยๆนะครับด้วยพื้นที่ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตรที่อยู่ในเกาะเซนโตซานะฮะ หลังจากการเปิดมาตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ธุรกิจก็ได้รับการตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมีการขยายสาขาที่เกิดขึ้นในแถบอาเซียนมากขึ้น สาขาในแถบอาเซียนเนี่ยนอกเหนือจากสิงคโปร์ที่เปิดเมื่อ สี่ ปีที่แล้วเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันสิบหก เนี่ยนะฮะก็มีการขยายสาขาข้ามไปที่อินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็มาที่ประเทศไทยการไปในแต่ละประเทศของเขาเนี่ยเขามักจะตั้งอยู่เพียงแค่ที่เดียวสาขาเดียวในแต่ละประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นออยู่ที่สิงคโปร์ก็มีแค่ที่เกาะเซนโตซาที่เดียวนะครับมาที่ประเทศไทยก็อยู่ที่กรุงเทพที่เดียวที่พารากอนชั้นห้านะแต่หลังจากที่เจอมาตรการอย่างนี้เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ทางด้านของบริษัท Sentosa Development Corporation ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่เขาก็ยอมรับนะครับแล้วก็ยอมรับการตัดสินใจของผู้เช่าก็คือ kidzania แต่เขาก็พร้อมที่จะเอาพื้นที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตรเนี่ยไปพัฒนาเป็นอย่างอื่นในอนาคตหลังจากที่ไม่ว่าโควิดจะคลายหรือไม่คลายก็แล้วแต่นะครับเราพบว่าธุรกิจ kidzania นั้นถือว่าเป็นธุรกิจที่มีการขยายตัวเยอะมากๆเลยครับมีการขยายเข้าไปในทั้งหมด ยี่สิบสอง ประเทศ ยี่สิบสอง ประเทศเลยนะฮะ ด้วยศูนย์ของ kidzania เนี่ยอาจจะแตกต่างในแต่ละประเภทขนาดเนี่ยมีถึง ยี่สิบเก้า แห่งใน ยี่สิบสอง ประเทศ และเวลาที่เขาเข้าไปเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่อยู่ในอาเซียนเท่านั้นต่างประเทศมีเยอะมากเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเขาเข้าไปทำ kidzania เนี่ยนะครับที่ญี่ปุ่นอินเดียอียิปต์บราซิลอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพียงแต่ว่าการประกาศ ปิดตัวเกิดขึ้นน่าจะเป็นสาขาแรกๆหรือประเทศแรกอยู่ที่สิงคโปร์ในแต่ละปี KidZania เนี่ยนะครับจะมีผู้เข้าชม หรือไม่ว่าจะเป็นทั้งครอบครัวพ่อแม่เด็กเล็กหรือว่าเป็นกลุ่มโรงเรียนก็แล้วแต่เนี่ยปีหนึ่งถึงเก้าล้านคนนะฮะและเป็นธุรกิจที่รูปแบบของการสร้างรายได้ก็อย่างที่บอกครับรายได้จากการซื้อตั๋วเข้าไปชมเข้าไปพักผ่อนหย่อนใจเข้าไปเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเป็นรายได้ที่อยู่มาจากทางด้านของสถานที่โดยตรง สอง รายได้มาจากอะไรครับมาจากบรรดาผู้สนับสนุนหรือเป็นพันธมิตรทางธุรกิจที่มองเห็นว่านี่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้แบบบันเทิงเชิงความรู้ให้กับเด็กๆซึ่งส่วนใหญ่เวลาที่ไปเนี่ยนะครับสังเกตไหมฮะอาชีพแต่ละอาชีพที่สร้าง role model ที่เป็นแต่ละฐานที่อยู่ใน KidZania เนี่ยก็จะมีทั้ง ตำรวจการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจการเป็นหมอการเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงการเป็นกัปตันการเป็นโฮสเตสหรือแม้แต่ร้านค้าเพราะฉะนั้นพันธมิตรผู้ร่วมลงทุนและสนับสนุนโมเดลของ KidZania เนี่ยก็มักจะมาอะไรครับธนาคารสายการบินยกตัวอย่างเช่น KidZania ที่อยู่ในแถบของอาเซียนเนี่ยนะครับก็มักจะมีพันธมิตรสำคัญที่ร่วมคู่กันไปกับทาง KidZania ในช่วงที่ผ่านมาก็อย่างเช่นธนาคารที่เป็นสัญชาติของทางด้านกลุ่มอาเซียนโดยเฉพาะในสิงคโปร์หรือมาเลเซียหรืออินโดนีเซียสายการบินก็จะอยู่ในแถบอาเซียนเหมือนกันนั่นก็หมายถึงเช่นกลุ่ม Air Asia Group หรือแม้แต่ ซี ไอ เอ็ม บี อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งนอกเหนือจากปิดไม่มีรายได้ต้นทุนเพิ่มการสนับสนุนจากพันธมิตรทางธุรกิจตรงนี้ก็หายไปด้วยเพราะเขามีการตัดลดงบประมาณเนื่องจากว่าธุรกิจของผู้ที่สนับสนุนทางพันธมิตรนั้นก็ได้รับบาดเจ็บจากเรื่องของโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าณขณะนี้ KidZania ที่สิงคโปร์นั้นกลายเป็นอดีตไปเรียบร้อยและนับจากนี้เป็นต้นไปก็จะไม่มี KidZania ที่สิงคโปร์อีกต่อไปก็จะเหลืออยู่เพียงแค่ไทยอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซีย เสียดายมากครับนะฮะสำหรับหลายท่านที่อาจจะเป็นคนไทยอยู่ที่สิงคโปร์เคยไป KidZania หรือว่าชาวสิงคโปร์เองนะครับหรือว่าหลายคนก็อยากจะไปเที่ยว KidZania ในที่ใหม่ๆอะไรแตกต่างกันออกไปก็ถือว่านี่แหละครับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า ทำให้ศูนย์เรียนรู้ที่น่าสนใจซึ่งเป็นผมก็เคยเข้าไปนะฮะใน KidZania ที่เมืองไทยเนี่ยฮะดีมากๆเลยเนี่ยฮะก็ไม่สามารถไปต่อได้จริงๆนะครับ